ไพ่ถ้วย หมายเลข 7 Seven of Cups เบื้องหน้าของชายหนุ่ม ปรากฏถ้วยทอง7ใบลอยอยู่กลางอากาศ แต่ละถ้วยบรรจุสิ่งล้ำค่า ทั้งอัญมณี มงกุฎดอกไม้ทรัพย์สมบัติ และเงามืดปริศนา สิ่งเหล่านี้คือสัญลักษณ์ของ Seven of Cups ทางเลือกที่มากมาย ปนทั้งจริงและลวง ชายหนุ่มชื่อเคเลนกำลังเผชิญกับจุดเปลี่ยนของชีวิต เขามีโอกาสมากมายอยู่ตรงหน้า แต่กลับไม่รู้ว่าควรเลือกทางใด ไพ่สอนว่าโอกาสที่มากมาย ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป หากไร้การตัดสินใจที่ชัดเจน เคเลนได้พบผู้คนหลายคนที่ทำให้หัวใจหวั่นไหว เขาสับสน ระหว่างความหลงใหล ความผูกพัน และความรักแท้ที่ซ่อนอยู่ ความรักไม่ใช่การเลือกสิ่งที่สวยงามที่สุด แต่คือการเลือกสิ่งที่จริงใจที่สุด เขาเผลอเลือกตามความหลงใหลชั่วคราว จนต้องเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจ ถ้วยกระซิบว่า ความรักแท้ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่คือการเชื่อมโยงด้วยหัวใจ ความผิดพลาดในรักคือบทเรียนที่นำเราไปสู่ความจริงแท้ เคเลนได้รับข้อเสนอหลายงาน ทั้งงานที่มั่งคั่ง งานที่มีชื่อเสียง และงานที่ตรงกับความฝัน เขายืนสับสน ไม่รู้ว่าจะเลือกสิ่งใดงานที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่คือสิ่งที่ทำให้หัวใจสงบและมีคุณค่า เขาเลือกงานที่ดูหรูหรา แต่กลับต้องเผชิญความกดดัน และความไม่สุขใจ จนได้เรียนรู้ว่าการงานที่มั่นคงคือสิ่งที่ตอบโจทย์จิตใจไม่ใช่เพียงผลลัพธ์ภายนอก การฟังหัวใจตนเองสำคัญกว่าการไล่ตามชื่อเสียง เคเลนพบข้อเสนอการลงทุนมากมายบางอย่างดูร่ำรวยเร็ว แต่ก็แฝงความเสี่ยงมหาศาลไม่ใช่ทุกถ้วยที่เต็มไปด้วยทอง บางถ้วยซ่อนพิษอันตรายไว้ เขาเลือกลงทุนที่เสี่ยงเกินไปจนเกือบสูญเสียทุกสิ่ง แต่เมื่อหันกลับมามอง เขาพบว่าการสร้างรายได้เล็กๆอย่างมั่นคง คือสิ่งที่แท้จริง ความมั่นคงทางการเงินเกิดจากสติ ไม่ใช่ความโลภ หลังจากผ่านการสับสนและผิดพลาด เขาเรียนรู้ว่าความรักต้องใช้หัวใจการงาน ต้องใช้ความฝันและการเงินต้องใช้สติ เขาจึงเลือกถ้วยที่ตรงกับหัวใจอย่างแท้จริง ทางเลือกที่มากมาย มีค่าก็ต่อเมื่อเราเลือกด้วยสติและหัวใจที่ซื่อสัตย์ เสียงจาก Seven of Cups กล่าวปิดท้ายว่า ไพ่ถ้วยหมายเลข7สอน เราว่าความรักต้องการความจริงใจไม่ใช่ภาพลวงตา การงานต้องเลือกสิ่งที่เติมเต็มหัวใจไม่ใช่เพียงชื่อเสียง และการเงินต้องการสติไม่ใช่ความโลภ เมื่อเจ้ามีทางเลือกมากมาย จงเลือกด้วยปัญญาและหัวใจที่แท้จริง